สวัสดีค่ะ น้องปริมนะคะ วันนี้ก็จะมาเจอกับน้องปริมตะลุยโจทย์ Day สามสิบแปด ค่ะ มาดูโจทย์กันเลยนะคะ เขาบอกว่าโยนลูกเต๋าสิบหน้าที่เที่ยงตรงหนึ่งลูกหนึ่งครั้งนะคะ โดยลูกเต๋านี้เนี่ยมีเลขหนึ่งถึงสิบหน้าละหนึ่งหมายเลข ให้เราหาความน่าจะเป็นของลูกเต๋าที่จะขึ้นหน้าที่เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ เป็นเท่าใด โดยให้เราตอบในรูปทศนิยมนะคะ ก่อนอื่นเนี่ย เอ่อ ความน่าจะเป็นนะคะ ก็คือ P P E เท่ากับ N N E ส่วน N S นะคะ โดย N E เนี่ย จะมีค่าเป็น อันนี้คือความน่าจะเป็นที่เราต้องการหานะคะ P E คือความน่าจะเป็น แล้วก็ N E เนี่ยนะคะ จะเป็น อืม วิธีที่ต้องการนะคะ วิธีที่เราที่โจทย์ต้องการนั่นเอง แล้วก็ N S เนี่ยจะเป็นวิธีทั้งหมดนะคะ วิธีทั้งหมดที่โยนลูกเต๋าแล้วจะเป็นไปได้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีทั้งหมด ซึ่งวิธีที่เราต้องการเนี่ยจะเป็นจำนวนเฉพาะนะคะ วิธีที่เราต้องการก็คือจะต้องโยนให้ได้จำนวนเฉพาะ ซึ่งจำนวนเฉพาะนี้เนี่ยจะต้องอยู่ อยู่ในหนึ่งถึงสิบนั่นเองนะคะ แล้วก็ไล่เลยตั้งแต่มีสอง สาม ห้า เจ็ดนะคะ ทั้งหมด สี่จำนวนค่ะ ต่อไปวิธีทั้งหมดเนี่ย วิธีทั้งหมดก็คือเลขตั้งแต่หนึ่งถึงสิบเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆจนถึงสิบ ก็จะมีทั้งหมด สิบจำนวนค่ะ หรือว่าตรงนี้เนี่ย ถ้าเป็นการโยนลูกเต๋าเราจะเขียนว่าวิธีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสิบวิธี ที่แตกต่างกันเนาะ ดังนั้นเนี่ย ความน่าจะเป็นก็จะเท่ากับ สี่ส่วนสิบ อ่ะ เดี๋ยวเขียนตรงนี้ก็แล้วกันนะคะ ได้เป็น พี อี ความน่าจะเป็นเท่ากับ สี่ส่วนสิบ เขาให้ตอบเป็นรูปทศนิยม แปลงเป็นทศนิยมก็จะได้ ศูนย์จุดสี่ นั่นเองค่ะ ข้อนี้ก็จะตอบ ศูนย์จุดสี่ นะคะ